เงินลงทุนน้อยแต่อยากเริ่มขายของออนไลน์เริ่มที่ตรงไหนดีครับ อันนี้เป็นคำถามสุดคลาสสิกนะครับที่โค้ชบีเจอแทบทุกวันครับคือทุนน้อยหรือไม่มีเงินลงทุนอยากเริ่มต้นขายของออนไลน์จะให้เริ่มจากตรงไหนโค้ชบีแนะนำอย่างนี้เลยนะครับว่าถ้าคุณเป็นคนทุนน้อยนะครับผมแนะนำให้เริ่มจาก TikTok ครับเพราะ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ออกแบบให้ทุกคนหรือคนที่ไม่มีทุนเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากได้ครับเพราะ TikTok มีฟีเจอร์ที่เรียกว่าการตลาดพันธมิตรครับคือหมายความว่าเรานะครับไม่ต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองแต่สามารถนะครับหยิบยืมสินค้าจากคนอื่นนะครับมาวางที่หน้าร้านขายของ TikTok ของตัวเองได้ครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับก็เริ่มทำคอนเทนต์ขายของครับทำคอนเทนต์รีวิวการใช้สินค้าครับและหลังจากนั้นนะครับเมื่อคลิปของเราเริ่มมีคำสั่งซื้อนะครับผมมีคนสั่งซื้อสินค้านั้นผ่านคลิปของเราเราก็จะได้ค่านายหน้าครับและเมื่อเราได้ค่านายหน้านะครับเราก็พอจะรู้แล้วครับว่าสินค้านั้นเนี่ยมันสามารถขายได้ไหมถ้ามันขายได้ง่ายนิดเดียวครับคุณก็แค่ไปหาสินค้าแบบเดียวกันหรือลักษณะคล้ายกันมาเป็นของตัวเองแล้วก็มาวางขายที่ร้านตัวเองโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนายหน้าเขาอีกแล้วก็ได้ครับนี่คือวิธีการที่เริ่มต้นที่ง่ายที่สุดไม่ต้องลงทุนเลยปิดประตูขาดทุนแน่นอนครับคนใหม่นะครับโค้ชบีแนะนำเลยครับว่า TikTok คือช่องทางที่ง่ายที่สุดสำหรับคุณตอนนี้แล้วครับและที่มันดีไปกว่านั้นคือมันไม่ต้องยิง ad ครับใช่ครับคุณฟังไม่ผิดคุณไม่ต้องเสียตังค์ยิง ad เลยครับไม่เหมือนกับ Facebook นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ test ad คุณก็ไม่ต้อง test เงินยิง ad คุณก็ไม่ต้องลงครับแค่คุณขยันทำคอนเทนต์ลง TikTok รับประกันว่าถ้าคุณตั้งใจจริงๆนะครับผมภายในหนึ่งเดือนแรกคุณมี หนึ่งแสน บาทแน่นอนครับผมถ้าคุณอยากรู้วิธีการขายของบน TikTok อยากรู้วิธีการที่โค้ชบีพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทักมาเรียนกับโค้ชบีได้เลยนะครับผมถ้าคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับแล้วทักมาหาแอดมินบอกว่าอยากเรียนคอร์ส TikTok กับโค้ชบีนะครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์